สวัสดีค่ะทุกคน ก็วันนี้นะคะไปฉีดวัคซีนมาแล้วนะคะ เป็นโดสที่ 1 นะคะ ก็ใช้วัคซีนของ sinovac นะคะ อาการตอนนี้นะคะก็รู้สึกยังปกติอยู่นะคะ ขั้นตอนก็คือเราก็ไปตรวจสอบร่างกายนะคะ ก็มีการวัด อุณหภูมิ วัดความดัน ชั่งน้ำหนักอะไรปกติเหมือนเวลาเราไปหาหมอทั่วไปนะคะ ก็ไปช้านิดนึงนะคะ เพราะว่าก็จะมีคิวให้เราอยู่ แล้วก็ ช่วงที่เราฉีดนะคะ ก็อันนี้ฉีดแล้วนะคะ ช่วงที่เราฉีดเนี่ย ก็จะรู้สึกเหมือนเราฉีดวัคซีนธรรมดาทั่วไปที่เป็นวัคซีนไข้หวัดใหญ่ ก็จะมีอาการรู้สึกหน่วงๆนิดเดียวนะคะ ฉีดไปสักประมาณ 30 วินาทีจะรู้สึกปวดนิดนึง นิดเดียวนะคะ เหมือนเราฉีดวัคซีนธรรมดาทั่วไป แล้วก็จะมีการให้เราพักนั่งดูอาการประมาณ 30 นาทีนะคะ หลังจากนั้นก็จะมีเรียกเข้าไปอธิบายเรื่องว่าเราจะได้รับวัคซีนครั้งต่อไปเมื่อไหร่นะคะ แล้วก็อาการผลข้างเคียงที่มีโอกาสเกิดแต่ไม่รุนแรงเนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง ต้องติดต่อใคร ควรปฏิบัติตัวเช่นไรนะคะ ก็ หลังจากวันนี้ไปเนี่ยก็จะมีการให้ไปกรอกในแอปหมอพร้อมนะคะ ว่าเราต้องทำการสำรวจร่างกายของเรานะคะ ติดตามอาการ 1 วัน 3 วัน 7 วันนะคะ ลงในแอปพลิเคชัน แล้วหลังจากนั้นก็ไปฉีดเข็มที่ 2 นะคะ ก็วันนี้วันที่ 20 ก็ฉีดเข็มที่ 1 ไป เข็มที่ 2 ก็ประมาณวันที่ 4 นะคะ ก็ต้องไปตามนัดนะคะ แล้วก็ จะมาประเมินอาการให้ฟังทุกวัน นี่วันที่ 1 นะคะ ผ่านไปประมาณ 3 ชั่วโมงละ ยังดีอยู่นะคะ ทุกคนก็รอฟัง 2 วัน 3 วัน 4 วัน 5 วันจะเป็นยังไง สู้ๆนะคะ อยากให้ทุกคนฉีดเพื่อป้องกันเราไว้นะคะ ครอบครัวเราอยู่กันหลายคนนะคะ เราทำงานในพื้นที่ที่มีคนมากมายนะคะ เราควรจะป้องกันตัวเองนะ อย่างน้อยก็คือฉีดไว้ก่อนนะคะ ผลข้างเคียงเนี่ย จากที่ได้ฟังมาหลายๆอย่างก็อาจจะมีเกิดขึ้นบ้าง แต่ว่าเป็นส่วนที่น้อยมาก เป็นเปอร์เซ็นต์ที่ค่อนข้างจะน้อยมากนะคะ ก็ อยากให้ทุกคนเนี่ย ช่วยกัน รณรงค์นะคะ ในเรื่องของการรับวัคซีนดีกว่านะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่